ถ้าผมบอกว่า แอปเปิลที่คุณกินทุกเช้าเพื่อสุขภาพ แท้จริงแล้วกำลังทำลายไตของคุณอยู่ทุกวัน คุณจะเชื่อไหมครับ นี่คือเรื่องของลุงสมชาย อายุ หกสิบห้า ปี จากจังหวัดเชียงใหม่ครับ ท่านเป็นคนที่ดูแลสุขภาพมาตลอดชีวิต ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ไม่ดื่มเหล้า ไม่สูบบุหรี่ แต่แค่ หก เดือน ร่างกายพังจนเดินเข้าห้องน้ำคนเดียวยังไม่ไหว ตอนที่มาหาผมที่โรงพยาบาล หน้าบวม ค่าบวม ค่าไตสูงกว่าคนปกติถึง สาม เท่า ผมเป็นหมอไตมากกว่า ยี่สิบ ปี เห็นคนไข้มาเยอะ แต่เคสนี้ผมยังตกใจครับ ผมต้องบอกลุงสมชายด้วยความเสียใจว่า ลุงครับ เตรียมใจนะครับ ลุงต้องฟอกไตแล้ว สวัสดีครับทุกท่าน ผมแพทย์หญิงธารินี ชัยกุล ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคไต ประสบการณ์กว่า ยี่สิบ ปีครับ ลุงสมชายร้องไห้ออกมาเลยครับ บอกว่า หมอครับ ผมทำอะไรผิด ผมกินแอปเปิลทุกวันไม่เคยขาดเลยนะ ใช่ครับ แอปเปิลไม่ได้ผิดอะไร แอปเปิลเป็นผลไม้ชั้นยอด แต่ปัญหาคือ สาม สิ่งที่ลุงสมชายกินคู่กับแอปเปิลต่างหากครับ พอสามสิ่งนี้มาเจอกันในท้อง แอปเปิลที่เคยเป็นยาดี กลายเป็นยาพิษทำลายไตทันที ที่โรงพยาบาลหมอไม่เคยบอกเรื่องพวกนี้หรอกครับ เพราะหมอรอให้ป่วยก่อนค่อยรักษา แต่ผมไม่อยากให้คุณต้องไปนอนฟอกไตครับ คนไข้ผมเกินครึ่งไตพัง เพราะกินผิดวิธีแบบนี้ทั้งนั้น ที่น่ากลัวกว่าคือ อันดับหนึ่งที่ผมจะบอก คนไทยสิบคนเก้าคนกินกันอยู่ทุกวันเลยครับ ถ้าคุณดูคลิปนี้จนจบ คุณจะรู้วิธีที่ลุงสมชายฟื้นตัวจากขั้นฟอกไต กลับมาแข็งแรงได้อย่างไร สามเดือนหน้า ถ้าอยากหายบวม อยากวิ่งเล่นกับหลานได้อีก ห้ามพลาดนะครับ กดไลค์ กดติดตาม ไม่เสียตังค์ครับ แต่ข้อมูลนี้ช่วยชีวิตคนที่คุณรักได้ เอาละครับ มาเริ่มเปิดเผย สาม สิ่งที่ทำลายไต เวลากินกับแอปเปิลจากอันดับ สาม ไปอันดับหนึ่งเลยนะครับ อันดับ สาม คือแอปเปิลกับนมเย็น ใช่ครับ นมเย็นจากตู้เย็นที่เราชอบกินกันตอนเช้า คุณลุง คุณป้า หลายท่านชอบกินแอปเปิลแล้วดื่มนมเย็นตามเลยใช่ไหมครับ ผมเองก็เคยคิดว่าดี แต่พอเห็นคนไข้มาเยอะๆ ผมถึงรู้ว่ามันเป็นพิษต่อไตครับ แอปเปิลก็เย็น นมก็เย็น พอสองอย่างนี้ลงไปเจอกันในกระเพาะ กระเพาะช็อกเหมือนถูกน้ำแข็งราด ท้องเสียทันทีครับ พอท้องเสีย ร่างกายเสียน้ำเสียเกลือแร่ ไตเราเหมือนเครื่องกรองน้ำ ถ้าไม่มีน้ำไหลผ่าน เครื่องกรองก็ตัน ป้าสมศรี อายุ ห้าสิบแปด ปี จากนครราชสีมาครับ กินแบบนี้มา สิบ ปี ท้องเสียเรื้อรังจนไตเสื่อมไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ วิธีแก้ง่ายมากครับ อุ่นนมก่อนดื่ม หรือรอสักชั่วโมงหลังกินแอปเปิลค่อยดื่มนม แล้วก็มีคนถามมาเยอะเลยครับว่า หมอครับ แล้วนมถั่วเหลืองล่ะ นมอัลมอนด์ล่ะ กินได้ไหม ผมตอบเลยนะครับ ไม่ว่าจะนมอะไร ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ชนิดนม แต่อยู่ที่ความเย็นครับ ถั่วเหลืองเย็นก็แย่เหมือนกัน อุ่นก่อนทุกครั้งครับ แล้วก็มีคนถามว่าโยเกิร์ตล่ะ โยเกิร์ตก็เหมือนกันครับ เอาออกจากตู้เย็นมาวางให้คลายเย็นสักสิบนาทีก่อนกิน หรือเว้นระยะจากแอปเปิลสักชั่วโมงครึ่งก็ได้ครับ อันดับสองน่ากลัวกว่าอีกครับ คนไทยสิบคนแปดคนทำกันอยู่ นั่นคือแอปเปิลกับกาแฟครับ แอปเปิลมีโพแทสเซียมสูง กาแฟมีคาเฟอีน พอสองตัวนี้เจอกัน มันกลายเป็นระเบิดขับปัสสาวะ ทำให้เราฉี่บ่อยมาก ร่างกายเสียน้ำเร็ว งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเรียกสภาพนี้ว่าไตกลายเป็นทะเลทลายครับ กินตอนเจ็ดโมงเช้า สิบโมงเลือดข้นเหนียวจนไตหายใจไม่ออก ลุงประสิทธิ์ อายุ หกสิบ ปี จากกรุงเทพครับ ชอบกินแอปเปิลกับกาแฟก่อนออกไปเดินออกกำลังกายตอนเช้า ทำมา สิบห้า ปีสุดท้าย ไตกรองเลือดได้แค่ หนึ่ง ลิตรต่อวัน ปกติต้องได้ร้อยกว่าลิตรครับ แก้ไขยังไง ถ้าจะกินกาแฟ รอหลังกินแอปเปิลอย่างน้อยชั่วโมงครึ่งครับ ถ้ากินยาความดันหรือยาเบาหวานอยู่ ยิ่งต้องเว้นระยะให้ดี เพราะคาเฟอีนมีผลต่อการดูดซึมยาด้วยครับ มีอะไรผิดปกติ รีบปรึกษาหมอประจำตัวเลยนะครับ มาถึงอันดับหนึ่งแล้วครับ อันนี้ช็อกมากเลย คนไทยแทบทุกบ้านมีอยู่ในครัว นั่นคือแอปเปิลกับน้ำปลาปลาร้าหรือกะปิครับ ตกใจไหมครับ ผมเข้าใจเลย เพราะมันอยู่บนโต๊ะอาหารเราทุกมื้อ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ มีโซเดียมประมาณ หนึ่ง สี่ร้อย มิลลิกรัมครับ มากกว่าที่ร่างกายควรได้รับต่อมื้อเสียอีก ปลาร้ากับกะปิก็เค็มไม่แพ้กัน พอเรากินแอปเปิลที่มีโพแทสเซียมสูงเข้าไป ร่างกายพยายามจะเอาโซเดียมออก โพแทสเซียมในแอปเปิลก็เร่งไล่โซเดียมอย่างรุนแรง เส้นเลือดในไตรับแรงดันมหาศาล เหมือนบีบสายยางแรงๆ เส้นเลือดฝอยในไตแตกเลยครับ ป้าบุญมา อายุ หกสิบสอง ปี จากขอนแก่นครับ กินแอปเปิลทุกเช้า มื้อกลางวันกินข้าวกับน้ำพริกกะปิ ส้มตำปลาร้า ท่านเชื่อมั่นว่าแอปเปิลช่วยล้างพิษเค็มได้ บอกว่ากินเค็มไม่กลัว มีแอปเปิลล้างพิษให้ แต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่มาหาผม ไตท่านแทบหยุดทำงานแล้วครับ ต้องเริ่มฟอกไต ท่านจับมือผมร้องไห้ถามว่า หมอ แอปเปิลมันล้างพิษไม่ได้หรอ ผมต้องบอกความจริงครับว่า ป้าครับ แอปเปิลไม่ใช่ยาล้างพิษ มันกลับกลายเป็นพิษเมื่อกินกับของเค็มครับ งานวิจัยพบว่าการกินแบบนี้ทำให้แรงดันในเส้นเลือดไตเพิ่มขึ้น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์และสัญญาณความเสียหายของไตเพิ่มขึ้นเกือบ สอง เท่าครับ ทางแก้มีทางเดียว วันไหนกินของเค็ม ไม่ว่าจะน้ำปลา ปลาร้ากะปิ ปลาเค็ม วันนั้นงดแอปเปิลเลยครับ ถ้าพลาดกินไปแล้วทั้งสองอย่าง รีบดื่มน้ำเปล่าสองแก้วใหญ่ทันทีเพื่อเจือจางโซเดียม อย่าพยายามใช้แอปเปิลหรือผลไม้โพแทสเซียมสูงไปหักล้างความเค็มครับ มันยิ่งทำให้ไตทำงานหนัก น้ำเปล่าดีที่สุดครับ ถึงตรงนี้เราได้รู้ สาม สิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยงแล้วนะครับ แต่ถ้าแค่เลี่ยง สาม อย่างนี้ ไตจะปลอดภัยไหม ยังไม่พอครับ มีกฎทองสองข้อที่ต้องรู้ ถ้าไม่รู้ เลี่ยง สาม อย่างก็ไม่มีประโยชน์ ถ้าไม่อยากไปนอนห้องฟอกไต ต้องฟังต่อนะครับ กฎทองข้อที่หนึ่ง เช็คสีปัสสาวะตอนเช้าครับ คุณลุงคุณป้าทุกท่าน ตอนเช้าเข้าห้องน้ำ ดูสีปัสสาวะไหมครับ ส่วนใหญ่ไม่ดูเลยใช่ไหม กดชักโครกแล้วออกมาเลย นี่คือความผิดพลาดใหญ่ที่สุดครับ ไตของเราพูดไม่ได้ครับ ปวดก็ไม่บอก แต่มันส่งสัญญาณผ่านสีปัสสาวะ เราต้องอ่านสัญญาณนี้ให้เป็น มาดูกันทีละสีนะครับ สีแรก สีเหลือง อ่อนใส เหมือนน้ำมะนาว นี่คือสุขภาพดีครับ ไตทำงานเยี่ยม น้ำเพียงพอ ไม่ต้องกังวล สีที่สอง สีเหลืองเข้ม เหมือนน้ำส้ม นี่คือสัญญาณเตือนครับ น้ำไม่พอ ไตกำลังลำบาก ต้องดื่มน้ำสองแก้วทันที สีที่สาม สีน้ำตาล เหมือนโคลา อันนี้อันตรายมากครับ ไตแทบไม่ทำงาน ของเสียสะสม ต้องดื่มน้ำหนึ่งลิตรแล้วรีบไปหาหมอเลย สีที่สี่ สีแดง หรือมีฟองเยอะ นี่คือฉุกเฉินครับ มีเลือดออกหรือโปรตีนรั่วจากไต ต้องโทรเรียกรถพยาบาลทันที ง่ายมากครับ แค่ สิบ วินาทีตอนเช้า แต่ สิบ วินาทีนี้ช่วยชีวิตคุณได้ งานวิจัยจากคลีฟแลนด์คลินิกปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบว่าคนที่เช็คสีปัสสาวะทุกเช้า แล้วปรับการดื่มน้ำ หก เดือนผ่านไปไตดีขึ้น เก้า สอง เปอร์เซ็นต์ครับ ฟังดูอาจไม่เยอะ แต่ถ้าไตคุณอยู่ที่ แปดสิบ คะแนนขึ้นมาเป็น แปดสิบเก้า คะแนน มันคือการหนีออกจากโซนฟอกไตเลยครับ เรื่องของลุงสำเริง อายุ หกสิบสาม ปี จากสุราษฎร์ธานีครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลุงมาหาผม ไตอยู่ที่ เจ็ดสิบ คะแนน เกือบต้องฟอกไตแล้ว ผมบอกลุงว่า ลุงครับ ทุกเช้าดูสีปัสสาวะนะครับ ถ่ายรูปเก็บไว้เปรียบเทียบทุกวัน ลุงงงเลย ถามว่า หมอ มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ ผมอธิบายให้ฟังว่า ลุงครับ สีเหลืองอ่อนคือดี สีเหลืองเข้มคือดื่มน้ำเพิ่ม สีน้ำตาลคือรีบมาหาหมอ ลุงทำตามทุกวันครับ ดูสีปัสสาวะ ถ่ายรูป สีเข้มก็ดื่มน้ำเพิ่ม สามเดือนผ่านไป ลุงกลับมาตรวจ ผมตกใจเลย ไตจาก เจ็ดสิบ ขึ้นมา เจ็ดสิบแปด หกเดือนผ่านไป ขึ้นเป็น แปดสิบเอ็ด หลุดจากโซนอันตรายแล้วครับ ลุงยิ้มบอกว่า หมอครับ แค่ดูสีฉี่ทุกเช้า สิบ วินาที ไตดีขึ้นขนาดนี้ ไม่น่าเชื่อเลย ทุกท่านครับ นี่คือพลังของกฎทองข้อหนึ่ง แค่ สิบ วินาทีต่อวัน แต่มันป้องกันการฟอกไตได้ วิธีทำง่ายๆครับ หนึ่ง ตื่นเช้ามาเข้าห้องน้ำ ดูสีปัสสาวะก่อนกดน้ำ สอง ถ่ายรูปเก็บไว้ในมือถือ สาม สีเข้มกว่า เมื่อวานก็ดื่มน้ำ ห้าร้อย มิลลิลิตร สี่ สัปดาห์ละครั้งดูรูปย้อนหลัง ถ้าสีเข้มขึ้นเรื่อยๆ แสดงว่ามีปัญหา ทำแค่นี้ ไตจะขอบคุณครับ แต่แค่นี้ยังไม่พอนะครับ ยังมีกฎทองข้อสองอีก กฎทองข้อสอง ล้างแอปเปิลสามขั้นตอนครับ คุณลุงคุณป้าล้างแอปเปิลยังไงครับ เอาน้ำลูบๆแล้วกินเลยใช่ไหม คนส่วนใหญ่ทำแบบนี้ แต่มันอันตรายมากครับ เปลือกแอปเปิลมียาฆ่าแมลงตกค้างครับ มองไม่เห็น แต่มีแน่นอน ยาฆ่าแมลงเป็นสารเคมี ไตต้องกรองสารเคมีพวกนี้ออก ถ้ากินยาฆ่าแมลงเข้าไปทุกวัน ไตทำงานหนักจนพังครับ เราต้องล้างให้ถูกวิธี ขั้นตอนที่หนึ่ง ล้างใต้น้ำไหล สามสิบ วินาที เปิดน้ำก๊อกแล้วถูด้วยมือ ไม่ใช่แค่แช่ไว้นะครับ ต้องล้างใต้น้ำไหล แค่นี้ยาฆ่าแมลงหลุดไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว ขั้นตอนที่สอง แช่น้ำส้มสายชู สอง นาที ผสมน้ำส้มสายชู สอง ช้อนโต๊ะในน้ำ หนึ่ง ลิตร แช่แอปเปิลไว้ สอง นาที น้ำส้มสายชูจะละลายยาฆ่าแมลงที่เหลือ หลุดอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีคนถามว่าใช้เบกกิ้งโซดาแทนได้ไหม ได้ครับ แต่น้ำส้มสายชูละลายยาฆ่าแมลงได้ดีกว่า ขั้นตอนที่สาม ล้างน้ำไหลอีก สามสิบ วินาที ล้างกลิ่นน้ำส้ม สายชูออก แล้วก็ล้างยาฆ่าแมลงที่เหลืออีก ห้าเปอร์เซ็นต์ออกด้วย รวมแล้วกำจัดยาฆ่าแมลงได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ เหลือแค่หนึ่งในสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เยอะแค่ไหน แอปเปิลสิบลูกมียาฆ่าแมลงเท่ากับหนึ่งลูกครับ ไตสบายขึ้นเยอะเลย บางคนบอกว่ายุ่งยาก ไม่ค่อยอยากทำ ผมบอกเลยครับ ทั้งหมดใช้เวลาแค่ สาม นาที ขั้นตอนหนึ่ง สามสิบ วินาที ขั้นตอนสอง สอง นาที ขั้นตอนสาม สามสิบ วินาที รวม สาม นาที แต่ สาม นาทีนี้รักษาไตคุณครับ เรื่องของป้าสุดา อายุ หกสิบ ปี จากนครสวรรค์ครับ ปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบหก ป้ามาหาผม ค่าไตสูงเกือบสองเท่าของคนปกติ เกือบต้องฟอกไตแล้ว ผมถามว่า ป้ากินแอปเปิลบ่อยไหมครับ ป้าบอก กินทุกวันค่ะ กินทั้งเปลือกด้วย เขาว่าดี ผมถามต่อว่า ป้าล้างยังไงครับ ป้าตอบว่า ก็เอาน้ำลูบๆค่ะ ผมรู้เลยครับว่าปัญหาอยู่ตรงนี้ ยาฆ่าแมลงสะสมจนไตพัง ผมบอกป้าว่า ป้าครับ ต่อไปนี้ล้างแอปเปิลสามขั้นตอนนะครับ น้ำไหล สามสิบ วินาที น้ำส้มสายชู สอง นาที น้ำไหลอีก สามสิบ วินาที ป้าบ่นว่า ยุ่งจังเลยหมอ ผมบอกว่า ป้าครับ ถ้าไม่ทำ ป้าต้องฟอกไตนะครับ ป้าทำตามทุกวันเลยครับ เดือนผ่านไปค่าไตดีขึ้น สามเดือนผ่านไป เกือบปกติแล้ว หลุดจากโซนฟอกไต ป้าตกใจบอกว่า หมอคะ แค่ล้างแอปเปิลให้ถูก ดีขึ้นขนาดนี้เลยเหรอ ผมบอกว่า ป้าครับ แอปเปิลไม่ได้ผิดหรอก ยาฆ่าแมลงต่างหากที่ผิด ตอนนี้กินได้สบายใจแล้วครับ ทุกท่านครับ นี่คือพลังของกฎทองข้อ สอง แค่ สาม นาที แต่ สาม นาทีนี้รักษาไตครับ ก่อนจบ ผมขอบอกสัญญาณอันตราย ห้า อย่างที่ต้องรีบไปหาหมอทันทีนะครับ หนึ่ง ปัสสาวะมีฟองเหมือนฟองสบู่ กดน้ำไปแล้วฟองไม่หายเกิน สามสิบ วินาที แปลว่าโปรตีนรั่วจากไตครับ สอง ตื่นมาฉี่กลางคืนตั้งแต่ สาม ครั้งขึ้นไป แปลว่าไตเก็บน้ำไม่อยู่แล้ว สาม ข้อเท้าบวม ใส่ถุงเท้าแล้วรอยบุ๋มลึก แปลว่าน้ำคั่ง เพราะไตขับน้ำไม่ได้ สี่ เหนื่อยล้ามากพักไม่หาย นานเกิน สาม สัปดาห์ ห้า ปัสสาวะสีแดง หรือสีโคลา ถ้ามีอาการใดอาการหนึ่ง อย่ารอถึงพรุ่งนี้ครับ รีบไปหาหมอไตทันที มาสรุปสิ่งที่เราเรียนรู้กันวันนี้นะครับ สาม สิ่งที่ห้ามกินกับแอปเปิล หนึ่ง นมเย็น สอง กาแฟ สาม น้ำปลา ปลาร้า กะปิ แค่เลี่ยง สาม อย่างนี้ก็ช่วยได้เยอะแล้ว และ สอง กฎทองที่ต้องทำทุกวัน หนึ่ง เช็คสีปัสสาวะตอนเช้า สิบ วินาที สอง ล้างแอปเปิล สาม ขั้นตอน สาม นาที นิสัยเล็กๆพวกนี้จะช่วยให้คุณไม่ต้องไปนอนห้องฟอกไต ได้วิ่งเล่นกับหลาน ได้ใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างมีความสุข จำไว้นะครับ วันไหนกินของเค็ม งดแอปเปิล วันไหนกินแอปเปิล รอชั่วโมงครึ่งค่อยดื่มกาแฟ นมต้องอุ่นก่อนเสมอ ไตพัง แล้วกลับมาไม่ได้ครับ แต่ถ้าเริ่มดูแลวันนี้ยังไม่สายครับ ผมเอาประสบการณ์กว่า ยี่สิบ ปีมาใส่ในคลิปนี้ เพราะผมไม่อยากให้คุณต้องไปฟอกไต ผมอยากให้คุณแข็งแรงอยู่กับครอบครัวไปอีกนาน ลุงสมชายที่ผมเล่าตอนต้น จำได้ไหมครับ สามเดือนหลังจากทำตามที่ผมบอก หายบวม เดินได้เอง ไม่ต้องฟอกไตแล้ว ป้าสุดาที่กินแอปเปิลยาฆ่าแมลงมาตลอด ตอนนี้ค่าไตเกือบปกติ ลุงสำเริงที่เช็คสีปัสสาวะทุกเช้า ไตดีขึ้นจนหลุดโซนอันตราย คนเหล่านี้ไม่ได้พิเศษอะไรครับ แค่ลงมือทำทุกวัน วันละ สาม นาที วันละ สิบ วินาที แค่นั้นเอง ไตของคุณ ตอนนี้พร้อมฟื้นตัวอยู่แล้วครับ สำคัญคือคุณต้องเริ่ม ไม่ใช่พรุ่งนี้ แต่วันนี้กลับไปเปิดตู้เย็นดูเลย ว่ามีน้ำปลาขวดไหนหมดอายุหรือเปล่า พรุ่งนี้เช้าเข้าห้องน้ำ ดูสีปัสสาวะก่อนกดน้ำ นั่นคือจุดเริ่มต้นครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูลสุขภาพดีๆ แล้วก็ที่สำคัญที่สุด ส่งคลิปนี้ให้คนที่คุณรักครับ ส่งให้พ่อแม่ พี่น้อง เพื่อนฝูง การแชร์ของคุณอาจจะช่วยชีวิตใครสักคนได้ สุขภาพของคุณคือความสุขของทั้งครอบครัว คุณป่วย ลูกหลานก็เป็นทุกข์ด้วย การดูแลตัวเอง วันนี้คือของขวัญที่ดีที่สุดที่คุณให้ครอบครัวได้ครับ ผมแพทย์หญิงธารินี ชัยกุล จะคอยเป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับ หวังว่าอีกสิบปี ยี่สิบปี ทุกท่านจะยังแข็งแรง ได้อุ้มหลานเล่น ได้เดินเที่ยวกับครอบครัว ไม่ใช่ไปนอนห้องฟอกไต ทุกอย่างเริ่มจากวันนี้ครับ ขอบคุณที่ดูจนจบ สุขภาพดีนะครับ